ก็คงขออนุญาตว่าค่าตัวเลขต่างๆที่เรานำมาวิเคราะห์นำมาประเมินผลแล้วก็แจกแจงให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศรวมถึงคนทั่วโลกได้เห็นเป็นตัวเลขที่เราเก็บรวบรวมมาจากหลายหน่วยงานมีการวิเคราะห์โดยใช้ระบบปกติที่เราทำมาเป็นปีเพราะฉะนั้นค่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมีความเชื่อถือได้มีการตรวจสอบจากหลายหน่วยงานยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆแล้วกันนะครับถ้าท่านยังสงสัยในตัวเลขว่าทำไมผู้ป่วยลดลงมากผมเชื่อว่าอันนี้เป็นคุณค่าของพี่น้องประชาชนที่เราอดทนร่วมกันใช้มาตรการทางสังคมร่วมกันล็อกดาวน์บางคนออกจากบ้านน้อยลงใส่หน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นพยายามทำกิจกรรมให้น้อยที่สุดรวมถึงการฉีดวัคซีนทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงถ้าท่านยังสงสัยผมขออนุญาตท่านไปดูที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัมจากเดิมที่คนไข้มากกว่า 3,500 คนขึ้นไปวันนี้เหลือคนไข้แค่ 1,500 คนแน่นอนครับคนป่วยเขาเจ็บหนักๆยังไงเขาก็ต้องไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลทุกแห่งคนไข้ลดลงโรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดคนไข้ลดลงอีกประการหนึ่งเวลาที่เขาป่วยไม่รู้จะไปไหนเขาก็จะไปที่ศูนย์นิมิบุตรนะครับที่กรุงเทพสนามกีฬาที่อยู่ใจกลางเมืองจากเดิมที่มีคนไข้หรือมีคนที่รอที่จะส่งต่อหลายร้อยคนขณะนี้เหลือคนที่รอส่งต่ออยู่ที่นิมิบุตรเนี่ยไม่ถึง70คนอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นตัวยืนยันถ้าท่านไม่แน่ใจนั่งรถไปที่โรงพยาบาลบุษราคัมที่เมืองทองธานีได้ครับอันนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขทำไม่มีการปกปิดตัวเลขครับจะเป็นตัวเลขจริงที่พี่น้องประชาชนเชื่อถือไว้ใจได้ครับขอบพระคุณครับ